สำหรับระบบชาร์จไฟนะครับ ระบบชาร์จไฟคืนไปให้แบตเตอรี่เนี่ย ผมก็กำหนด ไว้ว่าให้มันชาร์จได้ทั้ง 3 รูปแบบก็คือ 1 ชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นหลักนะ แล้วก็ 2 ก็คือชาร์จได้จากไดชาร์จโดยวงจร DC to DC นะครับ แปลงไฟรถยนต์นะครับให้ได้ตามไฟที่แบตลิเธียมเราต้องการนะครับ ชาร์จจากรถยนต์ได้ แล้วก็ 3 ก็คือ เดี๋ยวพาไปดู 3 ก็คือชาร์จไฟบ้าน ถ้าเราไปจอดกลางเต็นท์เอกชน เขาก็จะมีปลั๊กไฟแล้วเราก็เสียเงินถูกไหมฮะ ไหนๆเสียเงินแล้วเราก็ต้องใช้ให้คุ้มเนาะ ชาร์จให้เต็ม ตัวนี้ก็จะเป็นpower supply นะครับ ชาร์จไฟบ้าน ตัวนี้ได้สูงสุดที่ 30 แอมป์นะ 30 แอมป์นะ ไม่ใช่ชาร์จจากข้างหน้ามันนะ โหลดต่อโหลดด้านหลัง นี่ สายต่อโหลดมันอยู่ด้านหลังนะครับ สายไฟเส้นใหญ่นะครับ ผมบอกเลยว่าเส้นนี้ ที่มันให้มาเนี่ย เวลาชาร์จที่ 30 แอมป์เนี่ย อุ่นๆเลยนะ ราวๆ 50 องศาเนี่ย จะให้ดีก็น่าใช้สาย 16 square หรือ 25 ไปเลย นะ 30 แอมป์นะครับ ตัวนี้ราคา 4,000 กว่าบาทนะ 4,100 ผมก็ มันก็หาได้ถูกแค่นี้ จริงๆอยากได้1,000 กว่าบาทนะมีแต่ 10 แอมป์ เอาซื้อแล้วก็ซื้อดีไปเลยนะครับ ใช้ได้ยาว ใช้ได้ยาวนาน แล้วก็เข้าหัว เห็นเขาว่าหัวแบบนี้นะ XT90 อะไรเนี่ย มันเวลาเสียบมันไม่อาร์ค เขาว่างั้น นะก็คือชาร์จได้ทั้งไฟบ้าน นะครับ แล้วก็ ไฟจากแสงอาทิตย์นะครับโซลาร์เซลล์ แล้วก็ไฟจาก ไดชาร์จรถยนต์ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดระบบให้ดูนะครับ เปิดเบรกเกอร์ก่อนปึ๊บ ก็ เปิดเบรกเกอร์แล้ว Solar charger ก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมอยู่ที่ 28.6 โวลต์นะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์มันขึ้นเป็นรูปดวงจันทร์เสี้ยวก็คือไม่ได้เปิดแผงนั่นเอง เปิดแผงก่อน ปึ๊บ นะครับ มันจะเข้าเป็นสตาร์ทอันดับแรกจะเข้า boost mode ก่อน หลังจาก boost mode แล้วถ้าแรงดันมันสูงอยู่แล้วเกือบจะเต็มแล้วมันก็จะเปลี่ยนโหมดเป็น MPPT เห็นไหมฮะเป็น MPPT mode แล้วถ้าเกิดว่าแบตผมเต็ม 28.7 แล้วก็เป็นถึง 28.8 แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด float ครับ float ก็คือ เป็นโหมดเลี้ยงครับเลี้ยงกระแสเลี้ยงแรงดันให้แบตเตอรี่เต็มอยู่ตลอดนะครับไม่ให้ชาร์จเกิน ตอนนี้ 28.8 นะครับ เดี๋ยวสักพักมันจะเปลี่ยนเป็น float แล้วก็ ยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าเราไปดูคู่มือการติดตั้งตาม YouTube คนที่ทำเนี่ยก็จะบอกว่า เวลา set up ให้เซตเป็น use mode use mode หรือเป็น user setting นั่นเองคือใน user mode เนี่ยมันสามารถที่จะเซต boost charge volt เท่าไหร่นะครับregular charge เท่าไหร่ float charge เท่าไหร่แล้วก็จะให้ตัด minimum เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งแบตลิเธียมเนี่ยยังไงมันก็ 14.4 หมดแล้วครับ ไม่ว่าจะอะไร แล้วมันก็มีโหมดลิเธียมมาให้ใช้อยู่แล้วนะครับ Li เนี่ยคือลิเธียม เพราะนั้นก็ใช้ไปเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ เว้นแต่เราอยากจะชาร์จมากกว่าเขาอย่างเช่นมันชาร์จอยู่ 14.4 เงี้ยเราอยากได้ 14.5 เอาเราจะเสี่ยงเอาให้มันเต็มกระแสได้เยอะขึ้นหน่อยก็ได้ มันก็จะเป็น 24.5 14.5 คูณ 2 ก็จะเป็น เท่าไหร่ 29 29 ซึ่งแบต NMC ก็รับได้นะครับ 29 29.6 อ่ะสูงสุดนะ อันนี้ยังเป็น boost อยู่นะ แสดงว่ากระแสเนี่ยไม่เท่าไหร่ที่ชาร์จเนี่ยเพราะว่า แสงอาทิตย์วันนี้เมฆครึ้มฝนตกด้วย แรงดันที่เข้ามา 41 42 อย่างเงี้ยกระแสต่ำนะกระแสต่ำ มันได้มัน 4.4 4.5 แอมป์ นะ ไฟแบตเท่าไหร่จ่ายโหลดจ่ายโหลดก็คือกดปุ่มนี้นะไฟโหลดจะติดตรงนี้จะมีไฟโหลดเราไม่ได้ใช้ อุณหภูมิตอนนี้30องศา หมดแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะว่ามันจะเปลี่ยนเป็น float mode เรื่องโวลต์เนี่ยมัน detect อัตโนมัติอยู่แล้วครับว่าเป็นแบตเตอรี่ระบบ12หรือ24นะฮะ ส่วนที่แบตเตอรี่เนี่ยผม พอดีว่า BMS ของผมเนี่ยมันไม่มีจอ LCD มันขาดตลาดนั่นแหละ BMS รุ่นไอ้ LCD อ่ะมันขาดตลาด ผมก็เลยใช้ 7 segment แทนนะครับ เอาว่าคร่าวๆอ่ะว่าโวลต์มันไม่มีแบตเซลล์ตัวไหนที่มันแบบโด่งขึ้นไปอะไรเงี้ยหรือว่าต่ำลงมาเงี้ย คร่าวๆอย่าไปซีเรียสกับมันเพราะว่า ไอ้ 7 segment วัดโวลต์ตัวเนี้ยอย่างเห็นเนี่ย 4.06 นะมันไม่มี 07 นะเดี๋ยวมันโดดไป 09 เลย ความละเอียดมันหยาบมากไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องซีเรียสเอาแค่ว่าเราไว้ดูถ้ามันโด่งกัน แบบว่าหลักทศนิยม 0.1 อย่างเงี้ยโอเคอีกอันนึง 4.1 อีกอันนึง 4.0 อย่างเงี้ยโอเคแสดงว่ามัน มีปัญหาแล้วล่ะต้อง balance ใหม่นะครับอันนี้โอเคนะครับ เห็นไหม DC breaker ผมสายไฟเนี่ยบอกเลยใช้น็อต M10 เลยนะ ค่อนข้างใหญ่ นะ connector ของอินเวอร์เตอร์ที่ให้มาก็ใหญ่นะครับใหญ่ น็อต M8 ตัวนี้ก็มาจากโซล่านะครับหัว connector MC4 นะฮะเข้าไปที่เบเกอร์นะครับแล้วก็ ขึ้นไป หาเครื่อง charger แล้วก็ charger ก็ชาร์จตรงโลต่อลงมาที่ ผ่าน DC breaker เข้าแบตเตอรี่เข้า BMS นั่นเองเข้า BMS นั่นเอง ที่เห็นเป็นแท่งๆเนี่ยตัวเนี้ยก็คือ shunt นะตัวเนี้ย ดำๆเนี่ยซี่ๆเนี่ยคือ shunt ก็คือมันจะวัดกระแสนะแล้วก็ไป display ที่หน้าจอ รุ่นนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดมีปลั๊กมาให้3ขาแล้วก็ ground นะครับ กาวตัวเนี้ยผมไม่ได้ต่อลงรถนะ เพราะว่ากาวของไฟ AC เนี่ย ผมจ้ำผ่านสายเนี่ย สายนี้จะมีกาวด้วย ไปเข้า DC breaker แล้วก็วนกาวนะครับวนกาวขึ้นไปเข้าตรงนี้ นี่คือแท่งกาว แท่งนี้คือกาวของ AC 220 ทั้งหมดเลย แล้วสายเส้นนี้มันจะถูกนำไปตอกลงดิน นะครับ ผมจะไปตอกลงดินเวลาเราไปจอดแล้วจะนอนแล้วจะเปิดแอร์แล้วเราก็ตอกนี่ลงดินครับ ผมไม่ได้ต่อกาวลงโครงนะเพราะว่า ไม่รู้สิโครงมันรถมันเป็นกาวไฟแบตเตอรี่ไปแล้ว12 โวลต์ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เอามาดู ตอนนี้คือสายกาวของผมนะครับ สายกาว ทำเป็นแท่งไว้ นี่ฮะ นี่ผมม้วนไว้ ความยาวก็สามารถไปถึงท้ายรถได้นะ ประมาณ5เมตร6เมตรนะ ผูกกับกาวหลอดไว้เลยนะครับ ไม่ได้ยาวนะ ประมาณคืบนึงอะ ตอกลงดิน แค่นั้นมันก็ไม่วิ่งหาเราแล้วครับ กระแส ถ้ามันเจออะไรที่มันมี ศักย์ต่ำกว่าเราเนี่ย มันบายพาสเราไปเลยนะครับ มันไม่สนใจหรอก เพราะตัวเรามันมีความต้านทาน ถ้ามันเจออะไรที่มีความต้านทานต่ำกว่าเราเนี่ย มันไม่วิ่งมาหาเราหรอกครับ มันหลักการของมันอยู่แล้ว ทางดับเพลิงก็ติดไว้ก็ดีนะ ก็ ของผมก็จะ ประมาณนี้นะ